มุมนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ สวยมากเลยครับ ศาลานี่ ค่อนข้างจะชำรุดแล้วนะ สุดยอดมากนะครับ นี่เป็นทางขึ้นนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ คือตอนนี้ก็อยู่กับผมไทบ้านเป็นอยู่คือนะครับ ก็ สำหรับ อี พี นี้นะครับ คือ พาทุกคนไปดู ศาลาวัดนะครับ คือจะอยู่ อยู่กลางป่านะครับ คือศาลาค่อนข้างจะเป็นศาลาขนาดใหญ่อยู่นะครับ ก็จะพาสำรวจดูนะครับศาลาวัดแบบ คือแบบวิวมันสวยงามมากเลยครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีพระมาอยู่นะครับ ก็เป็น ส่วนหนึ่งของวัดป่าของ ชาวบ้านนะครับ ก็พระยังขึ้นมา จำพรรษาเรื่อยๆนะครับ แต่ปีนี้ไม่ได้จำนะครับ ก็ ปีที่แล้วก็มีพระขึ้นมาจำพรรษาอยู่นะครับ ที่ศาลาแห่งนี้นะครับ ก็ ผมก็ได้เดินทางมาสักพักแล้วนะครับ สักระยะ ก็ กำลังถึงครึ่งทางนะครับ ระยะทางก็ประมาณสักกิโลกว่าๆนะครับ ก็จะถึง ก็จะอยู่ติดริมหน้าผาไอ้ข้างๆศาลาก็จะมีพวก น้ำตกนะครับ เดี๋ยวพาไปชมน้ำตกแล้วก็ ชมศาลาที่อยู่ กลางป่านะครับ โอเคครับ ใครที่เข้ามาแล้ว สำหรับคนติดตามเก่า เอฟ ซี เก่าหรือว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ ไปครับ เดี๋ยว เวลามันจะเที่ยงก่อนนะครับ โอเคครับ บาย วันนี้ก็เรา เดินทางมา ค่อนข้างจะ ขึ้น ที่ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ขึ้นสูงมากๆ ก็ต้องเดินทางต่อนะครับ ก็ยังไม่ถึงนะครับ ก็ศาลานี้เป็น ศาลาที่พระท่าน สร้างไว้นะครับ เพื่อ ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เป็นศาลาที่อยู่ กลางป่านะครับ ก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยว พาทุกคนไปชมนะครับ วันนี้ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ทางขึ้นก็ ค่อนข้างจะ ชันอยู่นะครับ ป่าแถวนี้ก็ ต้นไม้ ขนาดใหญ่เยอะนะครับ จุดนี้ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยรกนะครับเพราะว่า ชาวบ้านเอา วัวขึ้นมาปล่อยมาเลี้ยงไว้นะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน ไม่มีที่เลี้ยงนะครับก็ ปล่อยป่าปล่อยเขานะครับ ก็ไม่ค่อยจะรกนะครับก็ เพราะว่าวัวควาย ชาวบ้านอยู่นะครับ แต่เสียงค่อนข้างจะวังเวงนะครับ มันว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ เอ่อน่า เหมือนผมได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ ไหลลงจากหน้าผานะครับเอ่อ ที่อยู่ ข้างกับ ศาลานะครับ ก็ เป็นศาลาที่ สวยงามมากนะครับ นี่เป็นเสียงไก่ป่านะครับ มันตื่นผมเมื่อกี้นะครับ ก็ป่าแถวนี้ค่อนข้างจะ อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ไก่ป่า ก็เยอะนะครับ อยู่ อยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้นี่เสียงไก่ป่า นี่ทุกคนดู เป็นฟองนะครับ เหมือนฟองอะไร ฟองสบู่เลยนะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แปลกดีครับ ว่าเหมือนผมเห็นน้ำตกแวบๆนะครับ ว่าแนวนี้เป็นแนวหน้าผานะครับ ตกก็ไหลลงมาจากหน้าผาข้างบนนะครับ ข้างจะสูงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงศาลาวัดแล้วนะครับ นี่มาจุดนี้นะครับ ก็เป็น ลำธารขนาดเล็กนะครับ โอ้ น้ำใสมากครับ ไหลลงมาจากน้ำตกนะครับค่อนข้างจะสวยนะครับ สวยมากๆครับ เห็นแล้วสดชื่นเลยครับ หายเหนื่อยเลยครับ โอ้น้ำตกอยู่ฝั่งโน้นครับข้างบน เห็นไหม นี่ เดี๋ยวพาไปชมนะครับตอนนี้ก็เราใกล้ถึงแล้วอยู่ด้านล่าง ใกล้ถึงแล้วนะครับก็เห็นศาลาแป๊บๆนะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เป็นศาลา ขนาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ ด้านล่างของริมน้ำผานะครับ นี่ครับ นี่ฝั่งนู้นเราขึ้นมาค่อนข้างจะสูงนะครับ เป็นเขาลูกนั้นไหมครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับนี่ศาลา ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเป็น วิวสวยๆนะครับ จุดนี้ก็จะมองเห็นวิวนะครับ นี่ก็เป็นแหล่งน้ำนะครับที่พระ ต่อจากหน้าผาลงมาใช้นะครับ เครื่องของเขาใช้ครบนะครับ การก่อสร้างค่อนข้างจะสุดยอดมากนะครับ คือข้างล่างนะเป็น เป็นก้อนหินนะครับข้างล่าง คือวางค่อมเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมขอ ขึ้นไปข้างบนนะครับกราบพระ ขออนุญาตนะครับ บันไดไม้นะครับ ก็เก่านานพอสมควรนะครับ สร้างมาค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับ อืม บันได ชั้นสองนะครับฝั่งนี้เป็น ชั้นข้างบนนะครับก็จะมีพระ ประธานอยู่นะครับ วิวค่อนข้างจะสวยนะครับ บอกเลย มาเราขึ้นไปข้างบนกราบพระก่อนนะครับ ก็จะมี เต็นท์นะครับของพระที่ จะมาปฏิบัติธรรมนะครับ ตู้ เก็บข้าวของผ้าห่มหมอน ครบนะครับ นี่นะครับจะเป็น จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่พระนอนนะครับ หรือยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน จะมี รูปหลวงปู่ครูบาอาจารย์นะครับ ไว้ข้างบน อ๋อสวยงามมากครับเดี๋ยวผมกราบพระก่อนนะครับ อ๋อ นี่เราก็ความเคารพแก่สถานที่ครับถอดหมวก นิดนึง ก็หลังจาก กราบพระอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชมนะครับ สวยงามนะครับ พระก็นานๆขึ้นมา ดูแลรักษาทำความสะอาดนะครับ อาจจะเป็นเดือนละครั้งนะครับ ปีที่แล้วมีพระมาจำพรรษานะครับแต่ ปีนี้ พระท่านก็ ชราภาพแล้วนะครับอายุเยอะก็ ขึ้นเขาไม่ไหวเพราะว่าค่อนข้างจะ อยู่สูงนะครับ เกือบจะถึง หลังเขานะครับก็จะอยู่แบบ อยู่ ใต้หน้าผานะครับ ปลวกก็ มากินนะครับกินไม้ครับแต่ ก็จะนานนะครับ มีสายไฟด้วยนะครับ แต่ก่อนนะครับผมว่าน่าจะมี เครื่องปั่นไฟหรือว่าโซลาร์เซลล์นะครับ มีสายไฟมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ข้างจะใหญ่นะครับสวยงามมากนะครับ ฝั่งนี้เป็นต้นไทรนะครับ ต้นไทรติดหน้าผานะครับนี่ติดหน้าผานะครับ ข้างหลังเป็นหน้าผานะครับ ต้นกล้วย บันไดมีสองข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นั้นก็เป็นห้องน้ำนะครับ ของพระนะครับ นี่ดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้สามารถ ชมวิวได้นะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ถ้าช่วงตอนเช้าๆก็ จะมองเห็นหมอกนะครับที่ลอยอยู่ตาม นั่นนะครับ ก็จะสวยงามมากเลยนะครับ มีเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็จะครึ้มเมฆเหมือนฝนจะตกนะครับ คือดูจากมุมข้างบนนะครับตรงจุดนี้ หลังคากระเบื้องอย่างดีนะครับ งั้นจะตัดไอ้ต้นนี้ครับต้นไม้ให้เพื่อไม่ให้บัง วิวนะครับ เดี๋ยวผมพา ชมรอบๆนะครับสำรวจดูรอบๆแล้วจะพาไปดูน้ำตกนะครับ น้ำตกก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นติด หน้าผานะครับ วิวสวยมากนะครับ ลงไปข้างล่างก่อนครับ บันไดมีสองข้างนะครับ ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับ ตั้งอยู่กลางป่านะครับข้างบน บนเขาเลยนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีพระ แวะเวียนมา ปฏิบัติธรรมเรื่อยๆอยู่นะครับ ชมข้างล่าง ข้าวของเครื่องใช้ครบครับ น่าจะเป็นตู้กับข้าวนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของนะครับตู้เก็บของ ก็พระก็ยัง ขึ้นมาอยู่นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับไม่มีใครมาดูแล นี่ พระท่านก็ เก่งมากนะครับไม่รู้สร้างไง คือเอาไม้นะครับ เอาไม้มาตีเป็น เป็นฝาผนังนะครับ การทำห้องน้ำของพระนะครับบนป่าบนเขาก็จะประมาณนี้ เป็นก้อนหินนะครับเรียง ข้างน้ำนะครับ ตอนนี้เป็นสังกะสีเก่านะครับ เป็น ฝาผนัง ประตูก็ สังกะสีนะครับ การรอบๆ อยู่ข้างล่างนะครับไม่ได้ฝังนะครับ คือเสานี่ วางไว้กับบนหินเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ ดูใต้ถุนนะครับ ก็ผมว่าช่างที่ทำคง เก่งนะครับเก่งมากๆนะครับ ออกแบบได้สุดยอดมากนะครับ คือจะจะฝังไม่ได้นะครับถ้าฝังกันนิดเดียวนะครับ นี่เป็นท่อน้ำนะครับ ข้างล่างนะครับคือพื้นนี่ไม่เรียบนะครับพื้นนี่ขรุขระนะครับ เขา แต่สร้างได้สุดยอดมากครับ ข้างล่างก็เป็นหินนะครับ คล้ายก้อนหินนะครับ สร้างค่อมก้อนหินเลยนะครับ เรียกอะไร สร้างครอบเลยนะครับ เป็นน่าจะเป็นไม้เนื้อดีนะครับคือ นานมากแล้วนะครับ แต่ผมเกิดมาก็เห็นแล้วนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็สามสิบ ต้นๆค่อนข้างจะนานนะครับศาลานี้ แต่วิวสวยมากนะครับ จุดนี้ก็เป็น ที่นั่งพักนะครับ สามารถชมวิวได้สวยงามมากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปชมน้ำตกนะครับไปดูน้ำตกกันนะครับ ฝั่งโน้นนะครับน้ำตกค่อนข้างจะ สวยนะครับ <laughs> นะครับ นี่ก็ เป็นต้นส้มเขียวหวานนะครับ ปลูกนานแล้วนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ ก็ใหญ่ขนาดนี้ก็คงจะหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูน้ำตกกันนะครับก็จะ เดินขึ้นอีกนิดนึงนะครับ คนได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ นิดนึง นี่ครับ จุดนี้ก็ จะเป็น ที่ ต่อน้ำจาก น้ำใช้นะครับของ ทางวัดทาง นะครับ นี่ต่อน้ำที่ออกจากหน้าผาเลยนะครับ ข้างจะเป็นน้ำแร่สะอาดธรรมชาตินะครับ โอ้เสียงดังมากเลยนะครับ รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับ โอ้ ฝั่งนี้ นี่ครับ โอ้ ตกแรงมากแล้วนะครับ ก็มันบังนะครับอยู่มุมนี้นะครับ นี่นะครับทุกคน ตกแรงมากเลยครับ นี่ครับทุกคน ตกมาจากที่สูงจากข้างบนหลังเขานะครับ ตกลงในหน้าผาเลยครับ นี่ โอ้ ยอดมากครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับโอ้ มีบันได น่าจะเป็นกุฏิเก่าของพระนะครับ ทางขึ้นกุฏิเก่านะครับ นี่ครับ จุดนี้เป็น บ่อน้ำนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ไหลออกจากหน้าผานะครับ เพื่อเอาน้ำไปใช้นะครับ สวยงามนะครับ ออกจากหน้าผานะครับ มาดูจุดนี้นะครับ โอ้เป็นบันไดขึ้น ระวังนะครับเพราะว่า ไม้เก่าเลยนะครับ ดูจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ โอ้ โห ยอดมากนะครับ นี่เป็นทางขึ้นนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ โอ้สวยงามมากๆนะครับ จุดนี้ จุดนี้เป็นน่าจะเป็นกุฏิเก่าของพระนะครับที่มาปฏิบัติธรรม ก็น่าจะไม่มีพระมาอยู่จุดนี้นะครับ โอ้โอ้ นี่หมอน อยู่ข้างใน ก็ ไม่มีอะไรนะครับเป็น คืออยู่ใกล้กับน้ำตกนะครับก็ นี่ครับ อู้ข้างหลังนะครับ อยู่ใต้หน้าผานะครับ อู้ ลอง อู้น้ำตกนะครับ ข้างล่างมันรกมากนะครับก็ดูยากนะครับ ต้องดูมุมนี้นะครับ ตก ตกแรงมากนะครับ พระไม่ได้ขึ้นมาอยู่นานแล้ว แต่ก็จะมีพระขึ้นมาดูแลอยู่นะครับ เออ เป็นบันไดนะครับ บันไดเก่า จุดนี้เป็นหน้าผานะครับ เป็นเหมือนกำแพง กำแพงหินเลยนะครับ ยาวไปนู่นเลยครับ อืม มุมนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ สวยมากเลยครับ ศาลานี่ ค่อนข้างจะชำรุดแล้วนะครับ ก็ มันนานมากแล้วนะครับ ผมเกิดมาก็เห็นแล้วนะครับ แท็งน้ำครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ที่แรกกะว่าจะไม่ถ่ายนะครับ ก็เผื่อมีใครอยากดูนะครับ ก็ เป็น ศาลานะครับ ก็ใหญ่นะครับ เหมือนกับศาลาตามวัดต่างๆ ตามที่เราเคยเห็น ก็ สามารถสร้างได้อยู่บนเขานี่ก็ผมว่าแรงศรัทธาของชาวบ้านค่อนข้างจะ สูงมากๆนะครับ แบบ สร้างได้ไงเนี่ยผมก็ยังคิดอยู่แบบ ถ้าแรงศรัทธาน้อยก็จะสร้างไม่ได้นะครับ แบบนี้ คือแบบอยู่อยู่อยู่ในป่านะครับ อยู่สูงมากนะครับ ผมขอไม่ระบุพิกัดนะครับ แต่ ผมอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอหนองหลวงนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ ผมขอปิดเป็นอันนั้นนะครับ ผมขอไม่เปิดตำแหน่งนะครับว่าที่นี่เป็นจุดไหนที่ไหนนะครับ แต่ เอาเป็นว่าอยู่เขตพื้นที่ของอำเภอดงหลวงนะครับ ก็ สำหรับที่ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอฝาก ท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม